เฮ้ยสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้อยู่กับคุณหน้าหล่อ <laughs> ล้อเล่นนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกม Roblox นะครับ อันนี้เป็น map Undead Defense Tycoon เป็น map ประเภท Tycoon นะฮะ ซึ่งรายละเอียดของเกมนี้ก็คือการที่เราจะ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 ต้องสร้าง tycoon นะครับ เพื่อป้องกันพวกซอมบงซอมบี้ แน่นอนว่าเป็นเกมสร้าง tycoon ฆ่าซอมบี้ หาตรงหาตังนะครับ และนี่คือโฉมหน้าอาวุธที่เขาให้มา <laughs> ในตอนแรก <laughs> ทุกคนดูมือดิครับ มือด้านซ้ายนี่ก็คือแบบ ฮึ โอเค เริ่ม tycoon กันเลย มีสร้างกำแพง มีสร้างอ่ากล่องใช่ไหม แล้วก็มี เอส เอ็ม จี ให้ซื้อ โอเค เอามาใช้ได้ใช่ไหมฮะ Equip มา อืม โอ้ อุ้ยมันเอาเรื่องนะเนี่ย แรงเอาเรื่องนะฮะ ไหนลองดูซิ <laughs> ชอบจริงๆเลยนะฮะ เสียงเกมในแบบนี้ค่อนข้างจะโอเคนะฮะ เนื่องจากปิดเสียงเพลงได้ โอเค สร้างกลงสร้างกล่อง มันช่วยอะไรปะเนี่ย กำแพงอัปเกรดไว้ทีหลังละกัน โอ้โห คือมันไม่มีให้แบบไอ้นี่เลยนะครับ ไม่มีให้สร้างพวกอ่า pop-up ที่มันผลิตตังคือตังผลิตเองใช่ไหม แล้วเหมือนด้านบนนั้นจะเป็นค่าบอสหรือเปล่าฮะ มันดูเหมือนใส่มงกงมงกุฎ โอ้ แต่ว่าตอนนี้คงต้องหาตังกันก่อนนะครับ เพื่ออัปเกรด tycoon ของเรานะครับ เหมือนว่าตรงนี้จะเป็น Assault Rifle นะ ไหนหยิบมาหน่อยสิโว้นี่มัน เอ็ม สี่ เอ็ม โฟร์ นี่หว่าทุกคน โคตรเท่ แล้วมีโต๊ะเพิ่มอีก มีลูกซอง shotgun อืมแสดงว่าเกมนี้ต้องมีอาวุธเยอะแน่นอนที่เราแบบเลือกใช้นะฮะ และแน่นอนว่าผมที่เล่นเป็นสายฟรี <laughs> ต้องรอ ต้องรอเวลานานแน่นอนเลย มีกรอด้วย อืม ไหนลูกซอง อยากอัพแล้วอ่ะ เดี๋ยวต้องเก็บตังค์ไว้อัพอย่างอื่นไปด้วยนะครับ มีกรอเอากรอก่อน อื้อ ไหนลองใส่ดูซิ ว้าว <laughs> แขนหาย แขนนี่แบบว่าไขว้นะครับแบบ อื้อหือ หล่อเท่ ดูดิ โคตรเท่ <laughs> วิเท่มากครับทุกคน เหมือนอ่าทหารนครบาล หืม มีที่ไหน ล้อเล่น ล้อเล่น แน่นอนว่าเกมนี้เป็นเกมแบบมีซอมบี้ครับ แต่ว่าไหนซอมบี้วะเนี่ย ไม่เจอซอมบี้สักตัวเลย เดี๋ยวลองวิ่งไปดูก่อนละกันว่ามีซอมบี้หรือเปล่านะ เอ๊ะ ผมคิดว่าเกมนี้น่าจะมีรถให้ใช้นะครับ เพราะว่าดูจาก map ที่มันไกลมากๆ และนั่น tycoon คนอื่นหรือเปล่า ผมว่าน่าจะเป็น tycoon คนอื่นนะ อืม ทำไมมันดูยิ่งใหญ่กว่าของเราจังเลย ของเรานี่คือไม่โอเค โอ้ my god ไหนซอมบี้วะเนี่ย อืมไหนซอมบงซอมบี้ ไม่เห็นมีซอมบี้สักตัว หรือว่าเป็นเพราะบอสมันเพิ่งเกิดหรือเปล่า อันนี้อ่าคือไทคูนคนอื่นใช่ไหมโอ้มี spawn รถ รถทงรถถังรถจงรถจี๊ปแน่นอนนะครับ เกมแบบนี้มีรถจี๊ปจริงด้วย <laughs> โอ้โห น่าสนใจครับมีขับลงขับรถเฮ้ยเดี๋ยวนะไกลๆนั่นน่าจะเป็นบอสเนี่ยครับอันนี้เข้าไม่ได้แหละ <laughs> เข้าไม่ได้ครับไทคูนคนอื่น no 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 เอ็งไม่มีสิทธิ์มีระเบิดวางไว้หน้าบ้านด้วยเหยียบได้ไหมเหยียบแต่ไม่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามัน มันเป็นผู้เล่นด้วยกันน่าจะ พี วี พี ไม่ได้นะ มันก็จะฆ่าบอสอยู่นะครับแต่เราไปช่วยฆ่าแล้วกันคือเราแบบเก่งมากเรามี เอ็ม โฟร์ มีแบบปืนพกนะครับ แน่นอนว่าฆ่าได้อยู่แล้ว เอ็ม โฟร์ ปืนพก เอส เอ็ม จี โว้วนั่นบอสเหรอนั่นบอสเหรอครับนั่นน่ะ ไม่เห็นจะน่ากลัวเลย ไปหน่อยแล้วกันควักออกมา มันจะยิงถึงไหมนี่ตรงนี้ ลองดูซิ ยิงถึงว่าโอ้ยถึงอยู่โอ้โอ้ เฮ้ยมันเอาเรื่องครับต้อง reload กระสุนด้วยโว้วสมจริงฆ่าคนอื่นไม่ได้ อันนี้เป็นลูกกระจอกใช่ไหมฆ่าคนอื่นไม่ได้จริงด้วยครับ พี วี พี ไม่ได้ ยิงอืมโอ้ยเพื่อนมี อาร์ พี จี โอ้ Rocket Launcher ว่ะ อือหืออือหือ แล้วโดนอะไรวะเนี่ยเลือดแบบเลือดลด <laughs> ยิงกลับหลังได้ด้วยโคตรเท่ เดี๋ยวดูซิเติมกระสุนก่อนนะ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว เพื่อนเพื่อนไม่ช่วยเพื่อนช่วยกูเพื่อน <laughs> ช่วยหน่อยเออ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก <sighs> เหนื่อยใจ ไม่มีใครช่วยฉันเลยอัปเกรดกำแพงก่อน เราจะต้องมุ่งหน้าอัพไทคูนเราแล้วกันนะฮะ นี่หน้าต่างเลยหน้าต่างบานละสี่ร้อย โอ้ my god หน้าต่างบานละสี่ร้อยเลย ประตูประตูนี้อัพไปเลยแล้วกันนะครับ กำแพงแพงมากแพงจริงๆนะครับกำแพงนี้ก็แพงจริง โอ้โห ลูกซอง แล้วก็ระเบิด sniper ว้าวได้โคตรเยอะ นี่อัพให้หมดอัพให้หมด อัพไปเลย ได้ชุดเกราะอันใหม่มาแล้วฮะเหมือนจะเป็นอ่าหน่วยทหารราบหรือเปล่าชุดเขียวๆอย่างนี้ First Aid อัพไม่ได้ตังไม่พอ อืมตังไม่พอตังไม่พอ เกมนี้ไม่มีแบบผลิตตังนะคือเราต้องไปฆ่าซอมบี้แน่ๆเลยแล้วก็รอแบบสวัสดิการ <laughs> ตังค์ที่มันได้อัตโนมัตินะครับทุกคนโอเคตอนนี้หน้าต่าง เราก็อัพหมดแล้วนะครับเปิดปิดได้โอเค ประตูก็น่าจะเปิดปิดได้เช่นกันต้องอย่างนั้นอยู่แล้วนะฮะ <laughs> ไม่งั้นจะออกยังไงก่อนโอ้แต่อยากได้เป็นประตูเลื่อนเนี่ยเพราะว่ายังไงก็ พี พี ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เอ้ยซอมบี้วิ่งมาบ้านเราหรือเปล่า โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเป้าเราเล็งไม่โดน มาบ้านเราอย่าเข้ามาอุ้ยมาเยอะมาเยอะ นี่อุ้ยมันยิงได้ด้วยเหรอมันเป็นซอมบี้ซอมบี้อะไรวะเนี่ย มันยิงได้ด้วย อ๋อ spitter ซอมบี้อันนี้ซอมบี้ธรรมดา ตังก็ได้ ตามประเภทซอมบี้แน่ๆเลยนะฮะน่าจะประมาณนั้นนะนะ โอเคเดี๋ยวผมจะข้ามไปตอนที่ผมเริ่มแบบมีนู่นนี่นั่นแล้วนะฮะเพราะว่าสายฟรีแน่นอนว่าต้องใช้เวลานะครับในการเล่น โอเค ไป
A few moments later.
โยโย่ในที่สุดเราก็กลับกันมาแล้วเนี่ยฮะในตอนนี้ผมมีปืนใหม่ แบบเยอะมาก โอเคยิงระยะไกลก็ damage เยอะเหมือนเดิมนะฮะ แล้วคือตอนนี้เรามีมี sentry ด้วยนะครับป้อมปืนเห็นไหมตรงนั้นเนี่ยเนี่ยมันจะคอยยิงให้เราเนี่ยครับอัตโนมัติเลยคือแบบ easy เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย อือโอ้ เป็นซอมบี้ที่ warp ได้นะฮะอืมอืมอย่าเข้ามา อย่ามาอยู่กับกุ้งอย่ามาอยู่กับกุ้งโอเค ลูกซองแรงมากเออลูกซองนี่คือแรงมากต้องอัพพื้นระเบิดแล้วครับ มันจะมีพื้นระเบิดอันนี้คืออะไรอ่ะ น่าจะน่าจะเป็นไฟหรือเปล่าครับเป็นไฟจริงๆด้วยครับเป็นโคมไฟ ข้างนู้นผมอัพไปแล้วนะฮะเหมือนกันเลยเป็นโคมไฟเพื่อ <laughs> เพิ่มแสงสว่างเฉยๆเลยนะครับเนี่ย ตรงนี้มีมีดแล้วก็อันนี้เป็นปืนนู่นนี่นั่นนะครับอันนี้จะเป็น med kit โอเคเป็นกล่องพยาบาลเอาไว้ฮิว ซึ่งดีมากจริงๆนะครับเอาไว้ฮิวตอนที่เราเจ็บ เราต้องมาคอยเติมกระสุนให้นะครับกระสุนมันหมดได้ต้องมาคอยเติม ให้ป้อมปืนอัตโนมัติเรานะครับแบบฟาร์มตังแบบ easy นะครับ อุ้ย sniper ขอหน่อยละกัน สำคัญมากฮะ แบบยืนสอยบนดาดฟ้าชิวๆนี่มายืนยิงฟาร์มเวลตรงนี้นะครับไม่ได้ฟาร์มเวลสิฟาร์มตังนี่แหละนัดเดียวพอ ตอนนี้เราประสบความสำเร็จแล้วนะครับแบบ kill ไปหนึ่งร้อยตัวซอมบี้อะนะ มันฆ่าคนไม่ได้ อยากให้มันฆ่าคนได้จังเลยอืม หลังจากผมฟาร์มไปสักพักนึงแล้วนะฮะผมก็เริ่มมีของแบบนี่ไงครับ Rocket Launcher อย่าเข้ามาผมกลัวอย่าเข้ามานี่ไงตายไปซะ <laughs> เข้ามาทำไมเนี่ย เฮ้ยกระสุนกระสุนปืนป้อมปืนหมดต้องกลับไปเติมกระสุนหน่อยแล้วกันนะครับ คือช่วงที่ผมฟาร์มเนี่ยก็มีอ่าผู้เล่นปริศนานะครับมาช่วยในการที่เราฟาร์มได้ด้วยนะครับเกมนี้มันร่วมกันฟาร์มได้นะครับมันเลยแบบเออสนุกอยู่สนุกอยู่แล้วอะไรวะเนี่ยยิงแม่งเลย อย่ามาขวาง นี่แน่ ผมฟาร์มจนเริ่มมีของเยอะแยะแล้วนะครับมีขวานนู่นนี่นั่นนะครับชั้นสองตอนนี้ก็อัพนู่นนี่นั่นเริ่มเยอะแล้วนะครับกำพงกำแพงสูงมากๆแล้วก็ได้ชุดใหม่ด้วยคือตอนนี้ผมพยายามที่จะอัพทุกอย่างให้มันครบนะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันเหมือนจะมีชั้นสามนะทุกคนเนี่ยมีบุคคลปริศนามาช่วยเราเล่นอีกแล้วนะครับมาช่วยกันฟาร์ม อ่าไม่รู้ว่าใครนะครับเป็นผู้เล่นที่แบบมี มีที่กัน <laughs> ทำให้เราแบบฟาร์มตังค์ได้เร็วมากเร็วมากจริงๆนี่ อาร์ พี จี คือแจมดูตังค์ที่มันเด้งดีครับทุกคนอืมตังค์เด้งไม่พัก โคตรคุ้มอืมซอมบี้แบบใหม่ซอมบี้แบบใหม่มีกรอด้วย ระเบิดปาไป ยิงโอ้เยอะเยอะโอ้เยอะมาก เยอะมากเยอะมากอืออืมปืนอันนี้หมดอีกแล้วกระสุน โอ้โห บอกเลยลูกซองนี่คือแรงจริง ต้องขึ้นไปด้านบนครับป้อมปืนเรากระสุนหมด ป้อมปืนกระสุนหมด ขึ้นไปด้านบนก่อน กระสุนหมดได้ไงเนี่ยโอ้โห ต้องเติมหน่อย โอเค ฮะโอ้ซอมบี้อย่าเข้ามา กระสุนหมดทุกปืน อย่าเอาเข้ามา โอ้โห นี่แหละปืนที่ผมชื่นชอบอยากจะนำ เสนอทุกคน
Help me.
นี่ โคตรมันโคตรโคตรมันเลย โอ้ยแล้วเพื่อนมีปืนไฟด้วยโอ้ โคตรเท่ เท่มากเท่มากปืนไฟของเพื่อนเนี่ยอยากเอามาใช้บ้างจังเลย แต่รถเพื่อนนั้นพังแล้วหรือเปล่าครับเนี่ยน่ะ ในที่สุดก็ถึงอาวุธชิ้นสุดท้ายในชั้นสองนะครับ น่าจะเป็นปืนลูกซองรัวนะครับแบบยิงปั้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 งนะเพราะว่ามันเป็นปืนสเปซนะครับนี่หยิบขึ้นมาสิ โอ้เท่เหมือนกันนะ ไหนเอามาใส่ดูเป็นลูกซองแน่นอนครับถ้าผมคาดเดาไม่ผิดไหนวะเนี่ย ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวขอหาแป๊บนี่อันนี้แหละอันนี้แหละโอ้เป็นสเปซทุกคน เท่ว่ะน่าจะแรงมากเลยนะฮะเดี๋ยวเราลองเอาไปใช้ดูดีกว่าแล้วกัน ไป ลองใช้ในสถานการณ์จริง หาเหยื่อซอมบี้แป๊บหนึ่งนะฮะอันนี้รถผมผมขับมาแล้วมันชน <laughs> รถขับแล้วมาชน หนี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  โอ้โหโคตรแจ่ม แต่เหมือนกระสุนจะเติมช้าไปนิดนึงนะแต่แจ่มมากหนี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  โอ้โหทุกคน แทบจะ one hit ได้เลยนะฮะ ซอมบงซอมบี้นี่คือแป๊บๆก็คือแบบ dead แบบตายเร็วมาก นี่ one hit ได้โคตรแรงแรงมาก ตรงนั้นน่าสนใจมากปาระเบิดไป อืม ต้อง rocket launcher ครับอย่างนี้ บอกเลยแจ่มอุ้ยด้านหลัง โอ้โห ยิงไม่ตายยิงไม่ตายชิบหายแล้ว splash ไป splash ไป splash splash ไป splash ไป อยาก อาร์ พี จี เข้าไปอีกตรงนั้นขอ reload แป๊บนึง เติมลูกกระหล่ำปีก่อน ไป อุ้ย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ไม่หยุดไม่พัก ไม่หยุดไม่พักเลยเนาะ มาไม่พักเลยนะ โอ้โห แล้วนี่อะไรวะเนี่ย เยอะมาก มาดีครับ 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 มาดีครับโอ้เยอะ เยอะ อันนี้เยอะเกิน อันนี้เยอะเกิน เยอะเกิน เยอะ เยอะเกินเฮ้ย เอาล่ะ เอาล่ะ ถึงเวลาที่ผมจะต้องไปแล้วนะฮะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับ ที่กดเข้ามาดูจิ้มจิ้มมาดูนะครับ แล้วก็อย่าลืมที่จะไปจิ้มกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สำหรับแมปอื่นๆที่ทุกคนอยากให้เล่นเนี่ย คอมเมนต์ด้านล่างลงได้เลยนะครับ